สวัสดีสวีดัสยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ อยู่สำนักงานหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นคือเก่าคือเดิมพี่น้องนะครับเนาะบาดนี้เห็นรถหมอลำเพิ่นมาหลายพี่น้องครับบ่เนี่ยรถหมอลำเพิ่นมานะครับบ่รู้ว่าเพิ่นมาเฮ็ดหยังพี่น้องเดี๋ยวเขาไปสอบถามเพิ่นก่อนเพิ่นมาบุกสำนักงานหนูพานวิเศษศิลป์มีผู้ใดแน่พระเอกนางเอกมาเต็มเลยเขาเจ้ามาเฮ็ดหยังพี่น้องมื้อนี้มาเด้อมาเบิ่งนำกันเด้อนี่อิหยังนี่เห็นบ่นี่เบนธีรยุทธต้นตะการใช่ต้นตะการนะครับนี่เพชรโสธรออนทัวร์ว่าซั่นมีจังไดเขาเบิ่งนำกันพี่น้องมาคลิปนี้มาเบิ่งมีแต่พระเอกนางเอกมาเต็มเลยมื้อนี้สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะคนสวย ไปกินสมเนาะเขาพุ่นเขาพากันกินสมอยู่พุ่นนะ
ต้มหยัง
จักสมหยังละเต็มอยู่พุ่น <laughs> ทีมงานถอยรถไปพุ่นหมดแล้วไปย่างขามทางไปนี่วันนี้อะไรนะคะ
วันนี้เพชรโสธรไลฟ์สดค่ะ
วันนี้คือ เพชรโสธร
ไลฟ์สด EP 2ค่ะ
อ๋อหมอลำคณะเพชรโสธรติ
โสธร
อ๋อ
แมนค่ะ
มาไล่สดอยู่นี่ EP ที่
แมน
2ทีม
มีไผอยากซื้อบัตรบ่นอ
พี่ไผอยากซื้อบัตรบ่
เอาเบา
พี่น้องเอ้ยมีไผอยากซื้อบัตรบ่เดี๋ยว
มาประกาศขายบัตรเร็ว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 
<laughs>
ประกาศขายบัตร
เมื่อนี้ทีมงานเพชรโสธรมาไล่สด
มา
เพชรโสธรอยู่ใส่ล่ะ
ผู้รอๆน่ะนะเร็วเร็วเร็วมาบอกเพื่อนอด
โอ้ทั้งปีมันจะแก่งมาทั้งปีลงมาพอดีละแม่บัวคำเข้าด้วยนี่ทีมงานเพชรโสธร
อันนี้อัน
อันนี้ทีมงานหนูพันธุ์บ่ต้อง <laughs> เพิ่นฮู้อยู่อันนี้เอาทีมงานเพชรโสธรนี่อันถามเพิ่นตัวแม่ว่าไล่สดจังไดเฮ็ดจังไดนี่จะได้มื้อนี้
ไปบอกเพื่อนผู้รอๆ
มาไล่สดแบบใดกันล่ะมาที่
เอาว่ามาเฮา
ครับผม มื้อนี้มวนแท้แน่นอนหมอลำเพชรโสธรนะครับผม
จ้า
EP ที่2แล้ว
ที่สองได้นี่
EP ที่ 1ผ่านไป EP ที่2นี่ต้องมีเด้
มื้อนี้มี
จ้า
แม่น
ไผแน่ค่ะมา
กับโอ้หลายแห้งศิลปินรับเชิญเท่าหลาย
ไป
ซุปตาก็มีแม่
ต้าวหยองกับมา
เต้าหยองก็มา
กวน
ครับผมดาวร้ายในตำนานแม่เนตรภาพยาเล
โอ้
แมนค่ะ
แล้วก็นางเอกในตำนานคือกัน
ไปครับ
น้องเหมียวเอ็มออน
ผู้ใดน้องเหมียวเนี่ยผู้ใดน้องเหมียวเนี่ย
น้องเหมียวเอ็มออนพรปฐมเลยเนาะ
นี่บอก
โอ้ผู้ใดน้องเหมียวนะ
ผมยาวๆนะบอก
นี่เด้นี่เด้ผู้นี้มาดังกันเนี่ย
ผมยาวๆสวยๆนั่นผู้นั้นล่ะแล้วก็น้องแต้วสุจิตา
เอา อันนี้ ให้แนะนำตัวก่อนว่าอันนี้ผู้ใดนี่เนาะนี่เนาะ
สวัสดีค่ะเต้ยสุปิตราปัทมบันเทิงศิลป์เลิกค่ะมื้อนี้มาไล่สดเพชรโสธร
อ๋อ
EP 2
เพชรโสธร EP 2นะครับอันนี้
แอนครับผม เป็นสุภชัยครับจากหมอลำใจเกินร้อยครับผม
เอามาเป็นคนไรลงเหรอ
ครับผม
มันโอ้ย
เตี้ย
<laughs> เพชรโสธรนี่เป็นคณะหมอลำติหรือจังได
เป็นกลุ่ม
กลุ่มเล็กๆ
กลุ่มเล็กๆของอะไรในสังกัดอะไรครับ
ไอ้ต้นตะการกับเบนซ์ธีรยุทธ์กับเบนซ์สุภชัย
แมนพากันตุ้มเอากันแล้วก็แมนครับ
อ๋อ ตุ้มโฮมกัน ทีมงานประถมทีมงานอหย่างนี่บอกประมาณนี้เนาะอ๋อทุกๆอ๋อ
ค่ะ จะมีน้องยาหยีด้วยพี่เจมส์บอลด้วยค่ะ
เป็นกลุ่มประมาณว่าเป็นกลุ่มเนาะ
แมนค่ะแมน
แมนครับผม
เพราะฉะนั้นล่ะฝากพี่น้องบัตรเท่าไหร่จ๊ะ
บัตร100เท่าไหร่
อ๋
139 บาทโอ้ย
139
อ 139 ให้กำลังแรงใจ
จำราคากับว่าได้
นั่นแหละเริ่มประกาศประกาศยันบอกว่าถือกัน
ครับผม
ทักไปที่ไหนอยากซื้อบัตรทักไปที่ไหน
ถ้าไป เพจ เพชรโสธรออนทัวร์ก็ได้ครับผมหรือเพจพี่ต้นตะการพี่แต้วก็ได้
อ๋อ จ้า
ได้
อ๋อของ
เพจสุภชัยก็ได้นะครับผมทักไปเลยครับ
ทักไปได้ทุกเพจเลย
แมนครับผม
ว่าอยากเข้ากลุ่มปิดวันนี้
โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะอยากซื้อบัตรเฮ็ดบ่เป็นเดี๋ยวเราจะแนะนำให้
ทักมาถามก่อนเนาะ
ได้
ทักเข้ามากลุ่มปิดวันนี้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะส่งลิงก์ให้แล้วก็เข้ากลุ่มกันเลย
แมนจ้า
โอเค ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับมันหมานปังๆขอให้คนดูสักหมื่นสองหมื่นในวันนี้เด้อ
สา ธุ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยว่ามันอีหยังสะเดบัดได้แท้เพิ่นมาไล่สวดพี่น้องจันร้อยกับหัวแต่เห็นหวัดดีค่ะคนสวยนางเอกประจำทีมงานอีกผู้หนึ่ง ชื่อเสียงเรียงน้ำให้จักหน่อยแน่
ชื่อน้องยายีค่ะ ยายีเกมณีหมอลำใจเกินร้อย
อ๋อน้องยาหยีหมอลำใจเกินร้อยเนาะ
มากับพี่เจมบอลค่ะเจมบอลไปไหนไม่รู้
โอ้ครับผม
ไปเอาของ
โอเคจากทีมงานใจเกินร้อยนะครับเพิ่นมาร่วมกลุ่มกันตัวพี่น้องเนี่ยโอ้ยเป็นตาหักตาเพียงเอาฝากซื้อบัตรซื้อเบอร์ซอยเพิ่นเด้อพี่น้องมาแรงเด้อให้ได้จักหมื่นสองหมื่นคนพุ่นละกลุ่มปิดอันนี้เป็น EP ที่2 EP แรกผ่านไป EP แรกเขาก็ไล่สดอยู่นี่แมันบ่ลูก อันนี้ EP ที่2จ้ารวมพล คนบันเทิงนะครับนี่แหละพี่น้องเฮาหมอลำเฮาก็ดูแลกันเบิ่งกันไปนี่ล่ะนะครับ เอาเด้อแม่เด้อ เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเด้อแม่เด้อ เบิ่งลูกเบิ่งเต้าไปหากินสมมะขามก่อนบัดเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยแนวกินแนวอยากคนเต็มโต๊ะสวัสดีครับพระเอก
กำลังรับคนอันซื้อบัตร
เป็นจังไหน โอ้กำลังรับคนเขา เอาขออนุญาตแน่ซื้อเสียงเรียกน้ำว่าจังไหนพระเอกเข้า
ผมเป็นธีรยุทธ์ปฐมบันเทิงศิลป์ครับแล้วเป็นธีรยุทธ์เพชรโสธรนะครับรถแห่เพชรโสธรออนทัวร์เฮานี่ละ
จ้า โอ้ จ้าจ้าจ้า
นะครับอันมื้อนี้กับทีมงานเพชรโสธรได้อนี่
เพชรโสธรเต็มวง
แม่ครับทีมงานเพชรโสธรกับหมอลำมูลอุยปุยมาร่วมกันเพราะว่าสิเป็น้จากเต้าหยองระเบียบวัฒนศิลป์
โอ จ้า
จากแม่เนตรนภาพญาและจากอันเนี่ยก็อีสานนครศิลป์
จ้า
นะครับนางเอกเหมียวปิญญานุชมาหลายผู้หลายคนครับฮอดหัวหน้าวงระเบียบกามา
เต้ โอ
พีเบ้ลนะครับผม
โอ้โอ้โอ้มาเบิดเลย
ครับ
คือประมาณว่าเฮาร่วมกลุ่มเป็นพันธมิตรกัน
แมนครับ
ตั้งเป็นเพชรโสธรขึ้นมา
แมนครับผม
โอเครับทราบแล้วขอบคุณเลยล่ะจ้า
ครับฝากนะเด้อพี่น้องเด้อ ทัก ไปที่เพจเพชรโสธรออนทัวร์นะครับ
เพ ชรโสธรออนทัวร์ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้เลย
แมน ครับ
นับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปนะครับโอเคครับโอเคพระเอกขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหล่ะพี่น้องสาเหตุที่เพิ่นมาเมื่อนี้นะครับเพิ่นมาเคยมาไล่สดละเทื่อนึงอันนี้เป็น EP ที่2นะครับพี่น้องครับ เอา เปียทีมงานเฮาก็กำลังเตรียมให้เพิ่นนะครับทางด้าน เครื่องเสียง ระบบไฟนะครับ ก็ของ ทีมงาน NP Studio ก็คือทีมงานหนูพันธ์วิเศษศิลป์นี่แหละพี่น้องนะครับนะเพิ่นก็มาไล่สดกันอยู่นี่เอาสำนักดนตรีเพิ่นก็กำลังสีซ้อม นะครับ เอาจวดจวด ฝากทีมงานเพิ่นนำในพี่น้องนะครับเดี๋ยวจันร้อยขามฝากไปกินสมก่อนบาดนี่ทีมงานพากันกินสมอยู่พุ่น พากันมาลีอยู่พี่เบิดตัวนี่โอ้ยทีมงานข่อยไหม พากันมาลี้อยู่พี้เบิดตัวพี่ สัมพ่อว่ากินส้มกินส้ม มาได้หยังกินส้ม
นอน
ตะลิงปิง
เขาว่าบ่ได้ลี้ แต่ว่าย่าง
จ้าแม่
ว่า
โอ้โห ตะลิงปิงส้มๆ
ลูกว่าบ่ได้ลี้ แต่ว่าหาหม่องอันที่มีต้นอันใดเปรี้ยวๆ
โอ้ อยากกินส้ม
คุณแม่แฟนพ่อออด
โอ้ สวัสดีครับ คุณแม่ยุครับ สวัสดีครับ อันนี้แฟนพ่อออด
ลูกเพราะว่า
จ้าแม่
หลานอยู่ฝั่งนี้ได้แอบฟังเอาอีกจักหน่อยจังสิไปหา
จ้าแม่ จ้า จ้า
ว่างก่อนสิไปหา สิไปเคลียร์อยู่นะ
จ้าแม่ นี่บ่แนวกิน
สาวแม่
โอ้ย ไปร้านพระเอกโอ๊ตกับบ่เอิ้น สั่งกะนอนอยู่หั่นละ
เจ้าย่างหนี
ห้องที่กลางนั่น ไม่ใช่ ไม่ได้ไปเดินไปไหนนะ
เอาโต๊ะมานั่งล่ะ โต๊ะมานั่ง
ครับแม่ บ่เป็นหยังครับ เอา ทีมงาน ทีมงานพระเอกนางเอกเฮามาลี้กินส้มอยู่พี้พี่น้อง เอิ้นแม่บัวคำอยู่ ลาวมานำบุนี่ ลาวคาอัน
ลาวคาเฮ็ดครีเอเตอร์อยู่
เออ ลาวคาเฮ็ดคลิปอยู่กับอันทีมงานนั่น ทีมงานพระเอกนางเอกที่มาจากอันใจเกินร้อย มาจากปฐม เพิ่นกำลังเฮ็ดคลิปกันอยู่ เอา หมากตะลิงปิงนางเอกข่อยกิน
เก็บมาสดๆ นั่นต้นมัน
เตี้ย
นั่นนี่ต้น มีต้นพร้อม
ป๊าดโธ่
สดจ้า
นางเอกข่อยกินส้มพี่น้อง
มาเบิ่งสิกินให้เบิ่ง
เอ้ย เอามึงลูกเก๋สุภัตตา
ทำไมอ่ะ
เขาก็ชมอยู่ ก็เป็นไข้
เป็นคือจังอัน คือจังหมากเฟืองให้เด้อ หมากกะดีหั่น
แม่น
หนูก็สวยอยู่แหละลูก ก็สวยแล้ว
เอ้ย ลูกสาว
วิ่งไปหลบกล้อง เพิ่นว่าหวัดดีค่ะ หรือยังเป็น
หวัดดีแล้ว โอ้ ครับผม
เลี้ยงหลานสองคนหัวฟูหมดเลย บ่ได้ข้ามไปหาลูก
จ้า จ้าแม่ จ้า จ้า บ่เป็นหยัง
แอบเบิ่งลูกสักก่อน
น้ำปลาร้านัวๆ
จ้า ป๊าดโธ่
อยู่พี่ละ
เอาสดนุ่มนิ่มสด
ใกล้บ่าอยู่
น้องนุ่มนิ่มสด สดน้องนุ่มนิ่ม
ไปกวนสมาธิลูกก็บ่ได้
ป๊าดโธ่
ย่านลูกอันบ่ได้
เอาสดพระเอกสด
ย่านลูก
ใส่ซิมเบิ่งน้ำก่อน
บ่ได้ก่อนน้ำ
ผู้ใดเฮ็ดแจ่วนี่คือเป็นตะหนึ่งดีแท้นี่
นางเอก
โอ้ เก๋สุภัตตา
ศรีสุดาเฮ็ด
อ่ะ ลองเบิ่งดู
กับหอมแดงแม่ชาติ เออ หอมแดงแม่หมด
โอ้ เปรี้ยว
แม่จะสไลด์หอมแดง แล้วก็พริกสด
มาเด้อพี่น้อง มากินส้มนำกัน ส้มอีหลี เพิ่มวิตามินซี เขาเจ้าว่าผู้ใดกินส้มได้ผู้นั้นบ่เป็นไข้
ยาดี ตัวยาดี
ผู้ใดกินส้มได้ผู้นั้นบ่เป็นหวัดเป็นไอ เขาเจ้าว่า
ใส่ต้มไก่อร่อยมากเลย อันนี้เหรอแม่ กับต้มปลา
ตาด คือแต่ละคนนะ กล้องข่อยคืองามแต่มุมนี่ เอาถ่ายรูปได้เนี่ย
เออ มื้อนี้กล้องคือเป็นแปลกๆ
หนึ่ง สอง สาม โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ไปแล้ว ส้ม ส้ม ส้ม
เรียกเปรี้ยวให้เสือขาว
เออ สิเป็น